สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับวันนี้เรามาดูสี่วิธีการเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์นะครับที่ คุ้มค่าที่สุด
ครับง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ ไม่ได้อยู่ในวงการประกันภัยก็สามารถเอานำไปใช้ได้
ประการแรกครับ ประกันภัยเนี่ยเป็นความคุ้มครองหนึ่งปีเต็มการซื้อประกันภัยหนึ่งฉบับเปรียบเสมือนกับการซื้อ บริษัทประกันภัยที่มาดูแลเราหนึ่งปีเต็มรวมทั้งตัวแทนที่จะมาดูแลเราหนึ่งปีเต็มด้วยดังนั้นประการแรกเลยก็ต้องดูว่าตัวแทนที่เราซื้อเนี่ยซื้อกับใครครับมีความรู้ เรื่องประกันภัยเรื่องผลิตภัณฑ์ ประกันภัยอย่างไรบ้างดีขนาดไหน
อีกทั้งคนขายเนี่ยควรจะต้องรู้เรื่องของสินค้าเรื่องของความคุ้มครองต่างๆเนี่ยควรจะเข้าใจนะฮะวันนี้เราก็ต้องพึ่งเขาได้อาจจะต้องถามนะครับว่าเขามีความรู้ขนาดไหนถ้าหากว่าถามแล้วเป็นใบ้ตอบไม่ได้หรือจ้องจะขายอย่างเดียวแบบนี้ก็ให้ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับว่าคนแบบนี้เนี่ยเราจะ ฝาก ให้เขาดูแลได้หนึ่งปีเต็มได้หรือไม่นะครับ คนขายเนี่ยเป็นเป็นคนที่เราจะต้อง หวังพึ่งได้นะครับเมื่อยามเกิดเหตุหรือช่วยในเรื่องของการประสานงานช่วยในเรื่องของการเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการเคลมสินไหมต่างๆซึ่งเราไม่เข้าใจนะอันนี้ก็ต้องช่วยกันได้นะครับ
ประการที่สองครับดูว่าอู่หรือห้างที่ รับงานของบริษัทประกันภัยใดบ้างเพราะว่าถ้ารับงานของบริษัทประกันภัยเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรเลยครับทางอู่หรือห้างก็จะดำเนินการทำแทนเราทั้งหมด ประการที่สามครับอย่าหลงกับโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้มากนักนะครับ
ปัจจุบันนี้ก็จะมีการเสนอขายต่างๆนะครับผ่านบริษัทรถเราใช้ได้เพียงแค่สามเดือนเท่านั้นเองนะครับก็มีการมาเสนอขายทางโทรศัพท์บริษัทพวกนี้เนี่ยเขาก็จะซื้อข้อมูลมานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการให้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบเดือนบ้างหกเดือนอย่าหลงกับโปรโมชั่นลดแลกแจกแถมให้มากนักนะครับเพราะว่าอาชีพการขายประกันภัยเนี่ยอย่างผมเนี่ยนะครับ เรื่องของค่าคอมมิชชั่นเนี่ยมันน้อยนิดนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งถ้าเกิดว่ายิ่งลดค่าคอมมิชชั่นมากเท่าไหร่ ก็นั่นนั่นหมายถึงว่าการบริการเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะ ในความหมายคือว่าของถูกไม่มีในโลกอะครับนะเพราะว่าในเรื่องของสินค้าประกันภัยผลิตภัณฑ์ประกันภัยเนี่ยนะครับ ตัวแทนนายหน้าหรือโบรกเกอร์หรือคนขายทั่วๆไปนะครับไม่สามารถที่จะกำหนดราคาเองได้ผู้ที่กำหนดราคาให้ก็ก็จะเป็นบริษัทประกันภัยดังนั้นเนี่ย ทั้งตัวแทนทั้งโบรกเกอร์เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะได้ในราคาที่มาจากบริษัทประกันภัยเดียวกันก็จะได้ราคาเดียวกันขึ้นอยู่กับเรื่องของทุนประกันหรือเบี้ยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับทุนประกันรุ่นรถเป็นหลักนะครับ
การลดค่าคอมมิชชั่นก็เปรียบเสมือนกับการลดการบริการ ลงไปด้วยเช่นเดียวกันครับ ประการที่สี่ครับ ควรจะดูเรื่องของความคุ้มครอง เป็นหลักด้วยนะครับว่ามีความคุ้มครองเนี่ยอย่างไร วิธีการดูง่ายๆครับขอดูที่ทุนความคุ้มครองสูงๆเอาไว้แล้วก็เบี้ยไม่แพงแบบนี้ครับก็จะทำให้เราเลือกประกันภัยที่คุ้มค่าและดีที่สุด สำหรับประกันประเภทสามที่สุดคุ้มจริงๆสำหรับรถเก๋งและกระบะสี่ประตูเพียงปีละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทส่วนรถกระบะตอนเดียวตอนครึ่งนะฮะก็ปีละ สองพันเจ็ดร้อย บาท จากบริษัทชับสามัคคีประกันภัยมีความคุ้มครองที่เจ็ดที่ ประกันประเภทสาม อื่นๆไม่มีนะครับก็คือในเรื่องของ การเสียหายโดยสิ้นเชิงทางชับสามัคคีประกันภัยก็จะมีสินไหม ชดเชยให้ หนึ่งหมื่น บาท นะครับเป็นการช่วยเหลือ ลูกค้าไป ครับ
กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปนะครับผมอาจารย์สุธีจะสร้างสรรค์คลิปดีๆแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับชมและรับฟังกันต่อไปเรื่อยๆสวัสดีครับ